รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันทุกเช้าวันอาทิตย์กับรายการ Visions of ASEAN พร้อมสาระดีๆที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จัก เข้าถึงและเข้าใจความเป็นไปต่างๆในอาเซียนค่ะ สำหรับเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ เป็นเรื่องราวของสถาบันสูงสุด อันเป็นที่เคารพรักและเป็นศูนย์รวมใจของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหน นั่นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ โดยในเดือนสิงหาคมปี 2016 หรือปีที่แล้วนี้เองค่ะ สำนักข่าว CNN ได้เผยแพร่ข้อมูลว่าปัจจุบันมี 43 ประเทศจาก 196 ประเทศทั่วโลก ที่ยังคงมีสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยได้จัดกลุ่มประเทศที่ยังมีกษัตริย์ปกครองออกเป็น 4 กลุ่มดังนี้ค่ะ กลุ่มที่ 1 กษัตริย์ปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นประเทศในโซนตะวันออกกลาง ซึ่งก็ได้แก่ซาอุดิอาระเบีย โมร็อกโก จอร์แดน โอมาน คูเวต กาตาร์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ บาห์เรน ส่วนประเทศที่อยู่นอกโซนตะวันออกกลาง และยังเป็นประเทศในอาเซียนด้วยนั่นก็คือบรูไนดารุสซาลามค่ะ และอีกหนึ่งประเทศซึ่งนับว่าผู้ครองนครมีอำนาจเทียบเท่ากษัตริย์ ก็คือนครรัฐวาติกัน ซึ่งปกครองโดยสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส และในกลุ่มที่ 2 กษัตริย์ทรงเป็นประมุขแห่งรัฐภายใต้รัฐธรรมนูญ ซึ่งก็ได้แก่ประเทศไทย ภูฏาน โมนาโก ลิกเตนสไตน์ และตองกา ประเทศซึ่งเป็นเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ
གསུམ བཞིན དུ ང བཅས ར གི ལམ ལུགས སྲོལ ཚུ ག དེ དྲག དྲག བདག འཛིན འཐབ གནང ཡི ལགས། ད ད རེས ནངས པ ང བཅས ར གི མི སེར ཚུ ཡང མཇལ ཏེ ར འབད རུང རང གི སྔོན གོང གི ལམ ལུགས སྲོལ དང ཁྱད ཆོས བཟངམ ཚུ།
ในกลุ่มที่ 3 กษัตริย์ทรงเป็นประมุขแห่งรัฐ แต่ไม่มีอำนาจในการปกครอง ส่วนใหญ่เป็นประเทศในโซนยุโรปค่ะ ซึ่งก็ได้แก่เบลเยียม สเปน สวีเดน นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก เลโซโท ซึ่งอยู่ในทวีปแอฟริกา และในโซนเอเชียก็ได้แก่ประเทศญี่ปุ่น และสำหรับประเทศในอาเซียน ได้แก่กัมพูชาและมาเลเซียค่ะ สำหรับในกลุ่มที่ 4 นั้น จัดเป็นกลุ่มประเทศในเครือจักรภพอังกฤษ มีกษัตริย์เป็นประมุขแห่งรัฐภายใต้รัฐธรรมนูญ ซึ่งก็ได้แก่สหราชอาณาจักร แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ จาไมกา บาเบโดส บาฮามาส กรานาดา ปาปัวนิวกินี หมู่เกาะโซโลมอน ตูวาลู เซนต์ลูเซีย เซนต์วินเซนต์แอนด์กรานาดีน แอนติกาแอนด์บาบูดา เบลิส และเซนต์คิตส์แอนด์เนวิส ฟังชื่อแล้วอาจจะไม่คุ้นหูเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าประเทศในเครือจักรภพอังกฤษทั้ง 16 ประเทศนี้ มีสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ทรงเป็นประมุขแห่งรัฐพระองค์เดียวค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลของประเทศที่ยังคงมีสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งมี 4 ประเทศสมาชิกอาเซียนรวมอยู่ด้วย ได้แก่ประเทศไทย กัมพูชา มาเลเซีย และบรูไนดารุสซาลามค่ะ พักกันสักครู่แล้วกลับมาชมเรื่องราวของพระมหากษัตริย์ในอาเซียนทั้ง 4 ประเทศ ช่วงหน้าค่ะ ติดตามความเป็นไปในอาเซียน 2016 กับ Visions of ASEAN และดร.ปิติศรีแสงนาม
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่ทำให้อาเซียนของเราเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นครับ
ทุกวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง 3 SD ช่อง 28 Visions of ASEAN มองลึกทุกวิถีไทย มองไกลทุกวิถีอาเซียน ประชาคมอาเซียนประกอบด้วยสมาชิก 10 ประเทศ และ 4 ใน 10 ประเทศนั้น มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งได้แก่ประเทศไทย กัมพูชา มาเลเซีย และบรูไนดารุสซาลามค่ะ มาที่ประเทศไทยของเราก่อนค่ะ ประเทศไทยนั้นปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบัน คือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรีค่ะโดยเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้กราบบังคมทูลเชิญองค์รัชทายาทขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ สืบราชสันตติวงศ์ หลังจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 สำหรับพระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่ 10 นั้น พระองค์ทรงเป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2595 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เมื่อแรกประสูตินั้นทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณบรมจักรยาดิศรสันตติวงศ์เทเวศธำรงสุบริบาลอภิคุณูปการมหิตลาดุลเดชภูมิพลนเรศวรางกูลกิตติสิริสมบูรณ์สว่างควัฒน์บรมขัตติยราชกุมาร พระองค์ทรงมีพระเชษฐภคินีหนึ่งพระองค์คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีและทรงมีพระคณิษฐภคินีสองพระองค์คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรรัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเมื่อทรงเจริญพระชนมายุ 20 พรรษา เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้มีพระบรมราชโองการประกาศสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ขึ้นดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารมีพระนามาภิไธยตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสิริกิติยาสมบูรณ์สว่างวัฒน์วรขัตติยราชสันตติวงศ์มหิตลพงศ์อดุลยเดชจักรีนเรศยุพราชวิสุทธิ์สยามกุฎราชกุมาร พระราชประวัติด้านการศึกษาทรงศึกษาในระดับอนุบาลณพระราชวังดุสิตในระดับประถมและมัธยมศึกษาณโรงเรียนจิตรลดาพุทธศักราช 2509 ถึง 2513 ทรงเดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ และในพุทธศักราช 2515 ทรงเข้าศึกษาวิชาการทหารชั้นสูงที่วิทยาลัยการทหารดันทรูน ณ กรุงแคนเบอร์รา ประเทศออสเตรเลีย ทรงสำเร็จการศึกษาในพุทธศักราช 2519 ค่ะ จากนั้นพระองค์ทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกระหว่างพุทธศักราช 2520 ถึง 2521 และทรงได้รับปริญญานิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ 2 จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เมื่อพุทธศักราช 2531 นอกจากนี้ยังทรงศึกษาณวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรแห่งสหราชอาณาจักรในพุทธศักราช 2533 เมื่อครั้งทรงเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระองค์ทรงตามเสด็จพระราชบิดาในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรในถิ่นทุรกันดารและทรงใส่พระราชหฤทัยในความเป็นอยู่ของพสกนิกรในทุกๆด้านอาทิด้านสุขอนามัยโดยเสด็จเยี่ยมราษฎรณโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชอย่างสม่ำเสมอกว่า 20 แห่งทั่วประเทศค่ะด้านการศึกษา ทรงก่อตั้งโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร ได้แก่โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาจังหวัดนครพนม กำแพงเพชร สุราษฎร์ธานี โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีจังหวัดอุดรธานี สงขลา และฉะเชิงเทรา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับโรงเรียนไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ในด้านการทหาร พระองค์ทรงสนพระราชหฤทัยในวิทยาการด้านการทหารมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ นอกจากทรงรับการศึกษาทางด้านการทหารจากประเทศออสเตรเลียแล้ว ยังทรงมีพระวิริยะอุตสาหะในการเพิ่มพูนความรู้และพระประสบการณ์อยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะในด้านวิทยาการการบิน ทรงรอบรู้เทคนิคสมัยใหม่ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ทรงเป็นจอมทัพไทย ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของกองทัพ ประกอบด้วยกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ ด้วยพระปรีชาสามารถและพระราชปณิธาน ที่จะสืบทอดพระราชประสงค์ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร เช่นเดียวกับพระราชบิดานั้น พสกนิกรไทยต่างจงรักภักดี และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ อีกหนึ่งประเทศเพื่อนบ้านใกล้ชิดกับไทย ซึ่งมีกษัตริย์องค์ปัจจุบันคือ พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีแห่งสหราชอาณาจักรกัมพูชา พระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุแห่งราชวงศ์วรมัน เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2496 พระราชประวัติโดยสังเขป ทรงศึกษาระดับต้นในประเทศกัมพูชา และเสด็จไปศึกษาต่อในระดับมัธยม อุดมศึกษา และระดับปริญญาโทด้านดนตรี ที่สาธารณรัฐเช็ก สำเร็จการศึกษาในพุทธศักราช 2518 จากนั้นทรงศึกษาต่อด้านภาพยนตร์ที่ประเทศเกาหลีใต้ สำเร็จการศึกษาในพุทธศักราช 2519 พระราชกรณียกิจแรกของพระองค์ คือทรงเป็นราชเลขาส่วนพระองค์ของพระราชบิดา คือพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุ และระหว่างปีพุทธศักราช 2527 ถึง 2547 ทรงงานด้านศิลปวัฒนธรรม อาทิประธาน The Khmer Dance Association ประเทศฝรั่งเศส ผู้จัดการและผู้กำกับศิลป์ของ The Royal Khmer Cinematographic Corporation ทรงเป็นผู้แทนถาวรแห่งกัมพูชาประจำสหประชาชาติ อดีตเอกอัครราชทูตด้านวัฒนธรรมของกัมพูชาประจำองค์การยูเนสโก พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี เสด็จขึ้นครองราชย์ในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2547 เมื่อพระชนมายุได้ 51 พรรษา หลังจากพระราชบิดาประกาศสละราชสมบัติด้วยปัญหาพระพรานามัย และด้วยมติเอกฉันท์ของกรมปรึกษาราชบัลลังก์แห่งกัมพูชา ซึ่งมีคณะกรรมการ 9 คน ประกอบด้วยบุคคลในตำแหน่งต่างๆ ได้แก่นายกรัฐมนตรี ประธานรัฐสภากัมพูชา และรองประธานรัฐสภากัมพูชา ประธานพฤฒสภาและรองประธานพฤฒสภา รวมถึงสมเด็จพระสังฆราชฝ่ายมหานิกาย และฝ่ายธรรมยุตของกัมพูชาค่ะพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี ทรงเป็นกษัตริย์องค์ที่2ของราชอาณาจักรกัมพูชาในรอบ 60 ปี เข้าพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2547 ณ พระที่นั่งเทวาวินิจฉัย พระบรมราชวังจตุมุขสิริมงคล กรุงพนมเปญ ซึ่งมีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ไปทั่วประเทศ โดยพระองค์มีพระปฐมบรมราชโองการว่า ข้าพเจ้าจะทรงปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายกัมพูชา และจะทรงประกอบพระราชภารกิจเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ประเทศไทยและกัมพูชา เพื่อนบ้านใกล้ชิดที่ต่างมีสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันสูงสุดอันเป็นที่รักยิ่งของพสกนิกร พักกันสักครู่แล้วมาติดตามอีก2ประเทศในช่วงหน้าค่ะ ติดตามความเป็นไปในอาเซียน 2016 กับ Visions of ASEAN และดร.ปิติ ศรีแสงนาม
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่ทำให้อาเซียนของเราเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นครับ
ทุกวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง 3 SD ช่อง 28 Visions of ASEAN มองลึกทุกวิถีไทย มองไกลทุกวิถีอาเซียน มาเลเซียเป็นอีกหนึ่งประเทศในอาเซียนที่มีกษัตริย์ทรงเป็นประมุขแห่งรัฐ ด้วยความเป็นประเทศมุสลิม และมีรูปแบบการปกครองที่แตกต่างจากไทย ดังนั้นเรามาทำความเข้าใจที่มาของกษัตริย์ในประเทศมาเลเซียกันก่อนค่ะ มาเลเซียมีการปกครองแบบสหพันธรัฐ แบ่งการปกครองเป็น 13 รัฐ และ 3 ดินแดนสหพันธ์ มีรัฐบาลกลางทำหน้าที่ดูแลเรื่องหลักสำคัญ เช่นความมั่นคง เศรษฐกิจ การคลัง การต่างประเทศ และมีรัฐบาลของแต่ละรัฐ ดูแลด้านสังคม วัฒนธรรม เกษตรกรรม และคมนาคมเป็นต้น และแต่ละรัฐจะมีสมาชิกรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งทุก 4 ปีค่ะ สำหรับกษัตริย์หรือพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซีย ผู้เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ มาจากการเลือกตั้งสุลต่านแห่งรัฐจำนวน 9 รัฐ ได้แก่ยะโฮ ตรังกานู ปะหัง สลังงอ เกดะ กาลันตัน เนอเกอรีเซอร์บิลัน เประ และปะลิต โดยจะมีวาระ 5 ปี และจะหมุนเวียนขึ้นดำรงตำแหน่ง ส่วนอีก 4 รัฐคือปีนัง มะละกา ซาบา และซาราวัก ไม่มีสุลต่านปกครองค่ะ ตามปกติแล้ว สุลต่านที่มีอาวุโสสูงสุด จะได้เป็นผู้รับเลือกให้เป็นพระราชาธิบดี โดยต้องได้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งค่ะ ปัจจุบันพระราชาธิบดีหรือที่ในภาษามาเลเซียเรียกว่ายังดีเปอร์ตวนอากง คือ sultan muhammad v แห่งรัฐกาลันตัน ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาธิบดีลำดับที่ 15 ต่อจากสุลต่านกวนตูอับดุลฮาลิม มูอัสซัมชาแห่งรัฐเกดะ พระราชาธิบดีลำดับที่ 14 ที่หมดวาระลง โดยมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 ที่ผ่านมาค่ะ พระราชประวัติของ sultan muhammad v แห่งรัฐกาลันตัน พระราชาธิบดีลำดับที่ 15 แห่งสหพันธรัฐมาเลเซีย ทรงเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2512 มีพระนามว่าเติงกูมูฮัมหมัดฟาริสเปตรา เป็นพระราชโอรสองค์แรกของสุลต่านอิสมาแอลเปตรา โดยมีพระอนุชาและพระคณิษฐาอีก 3 พระองค์ คือมกุฎราชกุมารเติงกูมูฮัมหมัดฟาอิสเปตรา เติงกูมูฮัมหมัดฟาครีเปตรา และเติงกูอามาลีนอายซาเปตรา พระองค์ทรงรับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่โรงเรียนสุลต่านอิสมาแอลที่ 1 เมืองโกตาบารู รัฐกาลันตัน ระดับมัธยมและอุดมศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติในกรุงกัวลาลัมเปอร์และประเทศอังกฤษ ศึกษาด้านการทูตและอิสลามศึกษาที่ออกฟอร์ดประเทศอังกฤษ และจบการศึกษาในปีพุทธศักราช 2534 ค่ะ พระองค์ทรงได้รับการสถาปนาเป็นสุลต่านองค์ที่ 29 แห่งรัฐกาลันตัน เมื่อเดือนกันยายนพุทธศักราช 2553 ทรงได้รับการขนานนามว่าสุลต่านหัวใจของประชาชน เพราะนับตั้งแต่ได้รับการสถาปนาเป็นมกุฎราชกุมารแห่งกาลันตัน ในปีพุทธศักราช 2528 พระองค์ทรงเสด็จเยี่ยมเยือนประชาชนอยู่เสมอ และมักปรากฏพระองค์ในฉลองพระองค์และพระมาลาสีขาวค่ะ สถาบันพระมหากษัตริย์อีกหนึ่งประเทศในอาเซียน ซึ่งเป็นประเทศมุสลิม และมีความใกล้ชิดติดกับมาเลเซียเลยก็คือ เนการาบรูไนดารุสซาลามค่ะ ประเทศเล็กๆทางตอนเหนือของเกาะบอร์เนียว ซึ่งมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ในอดีตร่ำรวยจากการค้าขายทองคำและพริกไทย รัฐสุลต่านแห่งบรูไนถือกำเนิดขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 14 มีราชวงศ์ที่ปกครองต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันค่ะ บรูไนดารุสซาลาม มีประชากรราว 400,000 คน ปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ โดยองค์สุลต่านหรือสมเด็จพระราชาธิบดี หรือในภาษามาลายูบรูไนเรียกว่ายังดีเปอร์ตวนเนการา ทรงเป็นประมุขแห่งรัฐและมีอำนาจสูงสุดแต่เพียงผู้เดียว โดยสมเด็จพระราชาธิบดีเป็นหัวหน้ารัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรี รวมถึงดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมและรัฐมนตรีคลังด้วยค่ะ ในการบริหารประเทศ สมเด็จพระราชาธิบดีจะแต่งตั้งเสนาบดีเป็นผู้ช่วยในการดูแลด้านต่างๆ โดยสมเด็จพระราชาธิบดีจะสั่งการตามลำดับสายบังคับบัญชา เช่นกระทรวง หัวหน้าเขตการปกครอง ไปยังตำบลและหมู่บ้านตามลำดับค่ะ โดยบรูไนแบ่งการปกครองเป็น 4 เขต ได้แก่ 1. เขตบรูไนมัวรา 2. เขตเบอร์ไลท์ 3. เขตตูตง 4. เขตเดิมบูรง
Expect
ปัจจุบันองค์สุลต่านหรือสมเด็จพระราชาธิบดีองค์ที่
to be faced with further challenges
29 แห่ง บรูไน
such as
คือสมเด็จพระราชาธิบดี
widening income disparity
ฮัสซานาลโบเกีย
and urban-rural
มูอิสซัสดิน วันดาเลาะ
divide and social transformation
แห่งราชวงศ์โบเกีย ทรงเสด็จพระราชสมภพเมื่อวัน
as a result
ที่ 15 กรกฎาคมพุทธศักราช 2489 ที่เมืองบันดาเสรีเบกาวัน
of demographic change. We also aspire to double ASEAN's combined GDP
ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์แรกของ
from 2.23 trillion US dollars
สุลต่านเซอร์มูดาโอ มาอาลีไซฟุดดินพระราชาธิบดีพระองค์
to 4.4 trillion US dollars
ที่ 28 แห่งบรูไน
and half percentage.
ทรงได้รับการศึกษาเบื้องต้นในพระราชวังอิสตานาดารูนฮานา และจบการศึกษาด้านการทหารจาก The Royal Military Academy เมืองแซนเฮิร์สต์ประเทศอังกฤษ พระองค์ทรงได้รับการสถาปนาให้เป็นมกุฎราชกุมาร เมื่อเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2504 และเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 5 ตุลาคมพุทธศักราช 2510 ทรงอภิเษกสมรสกับพระมเหสี 3 พระองค์ และทรงมีพระโอรสและพระธิดารวม 12 พระองค์ ด้วยประเทศบรูไนดารุสซาลาม เป็นประเทศเล็ก มีประชากรน้อยและปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มีสมเด็จพระราชาธิบดีทรงเป็นทั้งประมุขแห่งรัฐ และเป็นทั้งหัวหน้ารัฐบาลในการบริหารประเทศ พสกนิกรชาวบรูไนจึงมีความใกล้ชิดและได้รับการเอาใจใส่เป็นอย่างดี ทั้งในด้านสวัสดิภาพและสวัสดิการ อีกทั้งบรูไนยังเป็นประเทศที่มีทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเป็นรายได้หลัก จึงได้รับการจัดให้เป็นประเทศที่ร่ำรวยในอันดับต้นๆของโลกเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวในอาเซียนกับ Visions of ASEAN วันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะ พบกันได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง 3 SD ช่อง 28 วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ